ถ้าใครจำได้นะครับในมังงะตอนที่สามเนี่ยพวกเราได้เห็นโคบี้พูดถึงโซโลขึ้นมา ว่าเขาเคยได้ยินมาว่าโซโลเนี่ยคือนักล่าโจรสลัด และเป็นปีศาจกระหายเลือดที่ยืมร่างของมนุษย์มาใช้ ในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ พวกเราได้เห็นว่าลูกเรือของโบกี้กับดอรี่เนี่ยเล่าวีรกรรมของโลกิแล้วบอกว่าโลกิเป็นเจ้าชายต้องสาปในมังงะตอนที่สามนะครับพวกเราได้เห็นโซโลถูกมัดอยู่กับเสาในกองทัพเรือ ในมังงะตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ พวกเราได้เห็นโลกิถูกมัดอยู่กับต้นอดัมที่เอลบาฟในมังงะตอนที่สามนะครับพวกเราจะได้เห็นโคบี้บอกว่าถ้าเกิดว่าปล่อยโซโลออกมาเมืองทั้งเมืองเนี่ยได้โกลาหลแน่ๆ และกันในมังงะตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ พวกเราได้เห็นว่าลูกเรือของโบกี้กับดอรี่บอกว่าถ้าเกิดโลกิหลุดมาจากการจองจำเนี่ยโลกทั้งใบจะต้องพังพินาศแต่ผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะจำกันได้นะครับว่าในตอนจบของมังงะตอนที่สามเนี่ยพวกเราจะได้รู้จากริกะว่าจริงๆแล้วที่โซโลเขาโดนจับเนี่ยมันไม่ได้มาจากการเพราะว่าโซโลเขาเป็นคนเลวนะครับแต่ว่ามันมาจากการที่โซโลเนี่ยเขาไปฟันหมาป่าของเฮลเมโปต่างหากและจากมังงะตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสองเนี่ยพวกเราจะได้รู้เรื่องราวบางส่วนจาก flashback กันแล้วนะครับว่าเรื่องราวเมื่อ สิบสี่ ปีก่อนเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามที่ทุกคนที่เอลบาฟเข้าใจกัน